เป็นไหมคะที่รู้สึกง่วงหรือว่าเพลียหลังตื่นเช้าเป็นประจำ อย่างกิฟนะคะ ตื่นเช้าออกมาทำงานทั้งวัน กลับบ้านมาดูแลลูกกินข้าวอาบน้ำทำธุระส่วนตัวกว่าจะได้นอนนะคะ ก็ดึกละทำให้เวลาพักผ่อนของเรานะคะ อาจจะน้อยนะคะ ก็เลยมีคนแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งให้นะคะ นั่นก็คือแทน ตัวนี้เลยค่ะ วิตามิน Dii No nine Pillow นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิตามินที่ช่วยเพิ่มคุณภาพการนอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ อ่า เราจะมาดูข้างในกันนะ เม็ด มันก็จะเป็นเม็ดแคปซูลอย่างนี้นะคะ จะเป็นเม็ดสีม่วงๆนะคะ เราก็จะกินวันละสองเม็ดก่อนนอน สี่สิบห้า นาทีค่ะ ซึ่งกิ๊บก็กินไปจะหมดกระปุกแล้วค่ะ สองเม็ดนี้เราก็จะกินคืนนี้นะคะ หลังจากทานวิตามินตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกได้ว่าเราเนี่ยหลับได้ดีขึ้นจริงๆ หลับสบายนอนเต็มอิ่มผ่อนคลายทั้งสมองแล้วก็ร่างกายนะคะ หลังตื่นนอนมาเนี่ยมันจะรู้สึกเฟรชไม่งัวเงียหรือเพลียเหมือนเมื่อก่อนค่ะ คือถ้าคะแนนเต็มสิบนะคะ ก็ให้สิบไปเลยค่ะ นอกจากการทานวิตามินนะคะ ก็อย่าลืมสร้างบรรยากาศให้เหมาะแก่การนอนด้วยนะคะ ก็จะทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณแม่ที่พักผ่อนน้อยนะคะ หรือว่าใครที่สนใจเนี่ยก็ลองซื้อหามาทานดูได้นะคะ